ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ หมดเวลาจน สี่ราศีนี้ ถึงเวลารวยแล้ว เงินทองกองหน้าบ้าน ค้าขายรุ่งโรจน์ ร่ำรวยเงินทอง อันดับหนึ่ง ชาวราศีพิจิก เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จและสมหวังของคุณเลย ถ้าตั้งใจทุ่มเททำงานอะไรแล้วก็จะเกิดผลสำเร็จแน่ คาดหวังสิ่งใดไว้ ก็จะสมหวังดังปรารถนา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ได้กำไรหรือผลตอบแทนที่ดีเกินคาด ระวังอาจจะมีคนคิดร้าย และพยายามจะหาทางเล่นงานคุณ หรือทำร้ายคุณ เพราะความอิจฉาริษยา ควรทำบุญเสริมดวง พกเบี้ยแก้ติดตัวไว้ในช่วงระยะนี้ หาเวลาไปอาบน้ำมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคล จะทำให้ชีวิตของคุณนั้น ผ่านพ้นอุปสรรค มีแต่ความรุ่งโรจน์ อันดับสอง ชาวราศีกรกฎ ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้ว ราศีนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จเลยก็ว่าได้ หากคุณหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ได้ผลกำไรดีเกินคาด ช่วงนี้หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่อีกด้วย ถือได้ว่าราศีกรกฎจะมีข่าวดีเข้ามารัวๆ หากใครเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง มีแต่กำไรจากการค้าการขาย เคล็ดลับเสริมดวง ควรทำบุญบริจาคทานให้กับเด็กผู้ยากไร้ อานิสงส์ผลบุญจะหนุนนำให้ชะตาของคุณนั้น ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขัดสน สาม ชาวราศีกุม ราศีกุม ในเดือนนี้คุณจะมี passion ในชีวิตสูงมากๆ มีไฟในการลงมือทำอะไรบางอย่าง และผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาดีเกินคาด เดือนนี้ศัตรูที่คิดร้ายจะกลับกลายเป็นมิตรภาพ และบอกเลยว่าการค้าการขายปังสุดๆ มีโอกาสได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว ธุรกิจต่างๆจะไปได้สวย หลังจากนี้ขอแนะนำให้ทำบุญเสริมดวง ด้วยการทำบุญโลงศพ กับศพไร้ญาติ หรือผ้าขาวห่อศพตามศรัทธาจะส่งเสริมให้ดวงชะตามีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิม สี่ ชาวราศีเมษ เดือนนี้จะมีโชคดี หรือมีโชคลาภเข้ามาแบบเรื่อยๆ ดวงชะตาของคุณจะค่อนข้างเป็นช่วงขาขึ้น หรือดวงดี ลงทุนทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง และได้กำไรกลับมา การเงินดีขึ้น เกิดความมั่งคั่งขึ้น ความเป็นอยู่ในชีวิตก็ดีขึ้นด้วย แต่ควรระวังอาจจะมีคู่แข่งที่สูสีกันในเรื่องบางเรื่องเข้ามา ควรทำบุญกับพวกมูลนิธิจิตอาสาต่างๆ จะเป็นสิ่งของก็ได้ หรือเงินก็ได้ตามกำลังศรัทธา จะส่งเสริมทำให้ดวงชะตามั่งคั่งร่ำรวยขึ้น ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ